อันกราบสวัสดีสวัสดีผมเป็นพี่น้องป้องไปกันสุขโขสุขคนนะครับเด้อ
สองสอง
มื้อนี้ก็มาอยู่กับเฮียโจไฮโลไทย
สาม
คือเก่าคือเก่านะครับพี่น้อง ทุนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ กับหน้าเต๋าแบบนี้นะครับผมมาดูว่าเฮียโจจะเล่นยังไง เอาละครับเปิดแท็กติกแรกไปต่ำเลยแล้วกันนะครับผมหน้าเต๋าแบบนี้สวนต่ำอย่างเดียวครับผมนะ หลังๆมาหน้าเต๋ามันเริ่มจะเป็นต่ำไหลต่ำไหลอย่างเดียวเลยเว้ย มันทำไมถึงเป็นแนวนี้วะพี่น้อง เอาถ้าเจอหน้าเต๋าแบบนี้เราก็อย่าไปสวนมันนะครับผมก็รอ อ่าหน้าเต๋ามันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตาม ตามการเปิดของน้องหมวยละกันนะเลยเฮียโจ้จะมาสอนอ่าน สองสามเต็งต่ำครับพี่น้องเอ้ยได้ครับดอกนี้ครับได้กำไรเท่าไหร่
สอง สาม สี่
ห้าพันครับพี่น้องโอเค ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารับได้นะครับผมเป็นสิ่งที่รับได้อยู่เปิดแรกสวยๆมื่นหาครับพี่น้อง ต่อไปนะครับผมนะ รู้จักสถิติแล้วน้องหมวยคงจะไม่ไปทางอื่นทางใดหรอกอยู่บริเวณนี้แหละนะครับผมสองสองสามสามอยู่แถวๆนี่แหละ สองสองสามสามเอวเอวอยู่แถวนี่แหละ ดูจากสถิติหน้าเตานะครับผมนะ อ่ะนะครับผมมาเปิด เปิดมาน้องลาว่าแนวใดว่าแนวใดน้อน้องลาคนงามของไงเอียว สามเอียวนั่นแหละครับผมมันก็วนเวียนอยู่แถวนี่แหละ
หนึ่ง สาม หก
เต็มคร่องเลยครับพี่น้องสองเปิดครับสามหมื่นห้า สุดสวยเลยครับผม สวยสุดในซอยนะครับซอยยิกยิก <laughs> ซอยยิกยิกพุ่นแล้ว ซอยยิกยิกซอยยิกยิกอ้าวต่อไปครับท่านผู้ชม เฮียว่ามาต่ำเหมือนเดิมนะ ที่เฮียไหม เฮียก็ว่ามาต่ำคือเก่านั่นแหละพี่น้อง ต่ำคือเก่าก็คือเหลากระบาลนะครับผมนะ สอง อ๋อสองสองสามครับผม
สอง สอง
โอ้ยหน้าต่ำครับพี่น้อง
สาม
หน้ากระดานแบบนี้นี่ สวรรค์ของคนชอบ ต่ำเลยนะครับเนี่ย บางคนนี่ชอบจังเลยต่ำนะครับเอวต่ำสามต่ำอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนเฮดโจก็สอบนะ ไม่ได้สอบไม่ได้สอบต่ำนะสอบน้องหมวย <laughs> แอบชอบน้องหมวยมาโดนแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวจัดขันมงขันหมากนะครับ ไปขอน้องหมวย นะครับผม อันนั้นใครจะเป็นเศรษฐีนะครับ เอาไม่ใช่นะครับผม อ่ะเปิดมาทั้งต่ำครับพี่น้อง ไม่นี่ไอ้ก็ขอละกันน้องน้องละขอแสนหนึ่งน้องหมวย เฮียขอหนึ่งแสนเลิกเลย สามเอี่ยวครับพี่น้องเฮ้ย
หนึ่ง สาม สาม
เท่าไหร่นอกบัดนี้ เจ็ดหมื่นครับพี่น้องนะ โอ้โหทำเป็นเล่นไปนะหมวยนะ เจอหน้ากระดานแบบนี้ก็อย่าสวนนะครับผมเห็นไหมหน้าต่ำนะครับต่ำไหลมาตลอดเลยนะครับแต่มันจะมีสิบเอ็ดหัวขั้น สิบเอ็ดก็ตีซะว่าต่ำนะครับเพราะสิบเอ็ดมันจะเข้าทุกหน้ากระดานอยู่แล้วนะครับผมนะ นะครับผมขอเน้นๆน้องหมวยคนงามของไอ้ อย่าเรียนตัวหลายไอ้บุมาก เอาเปิดมาน้องลาไม่นี่ ปาดโน่นหนึ่งอยู่เสียนบ่โอ้ย ห้องนี้เล่นอยู่ประมาณเกือบเจ็ดสิบนะครับผมนะเกือบเจ็ดสิบคนเนาะ ก็ว่ากันไปตามตำราแล้วกันนะพี่น้อง โอ้โหตัดสูงครับผมมาจากไหนนอบัด
สี ห้า ห้า
<laughs> มายังไง สี่หมื่นสามโอ้เจ็ดร้อยสี่ถ้าถ้าเราเลิกตอนนี้เราก็จะได้กำไรอยู่สามหมื่น อ้าวจากไงก็ตั้งเป้าแล้วก็ไปให้ฮอดแล้วกันเนาะพี่น้องไปกันอันไขว่กันเล่นตำคือเก่านั่นแหละ สูงมันเริ่มเข้ามาก่อกวนแล้วนะครับคุณพี่น้อง นะครับผมอย่าบอกนะว่าสูงเบื้อน แต่โอกาสมันจะเป็นไปได้เหรอสูงเบื้อน มันก็จะเป็นสูงขั้นนะครับผมนะ มันมีสิบเอ็ดขั้นก็ต้องเป็นสูงขั้นนะครับผมนะ ตามตำราแล้วมันก็คงจะไม่สูงหรอก นั่นแหละโอ้
หนึ่ง
ยเสี่ยวสองสามก็เต็มควางกระดวงพวกอะไรกันพี่น้องเอ้ย
สอง สอง
มันคือมวลคักเทเก้าหมื่นแปดพี่น้อง สิเอาฮอดแสนสิเอาฮอดแสนนี่ ขาดอีกสองขาดอีกหมื่นสี่เอา จะถึงไหม จะยัดต่ำอย่างเดียวเลยดูซิว่ามันจะเป็นจังได ไปมาเบิ่งกันนะครับผม ถ้าไม่นี่แตกแสนคือเลือกนะครับถ้าบ่แตกก็ไปกันต่อพี่น้อง ถือว่าเราแม่นยำอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับเข้าหลายๆไม้อยู่ โอ้ยคู่บ่าเอ้ย
สี่ ห้า
ขึ้นสูงจ้อยครับพี่น้องอย่างสวยครับสี่ห้าหกพูน่ะโอ้
หก
เจ็ดหมื่นครับพี่น้อง อืม หรือว่ามันจะเป็นเขาปิงปองหรือว่ายังไง หรืออะไร เอาตามไปนะครับเฮียว่ามันไม่สูงไม่เบิ้ลครับพี่น้องครับถ้าเป็นสูงขั้นนะครับ นะ น่าจะเป็นสูงขั้นนะครับผม แต่ตอนนี้ในหัวเฮียนี่คือแบบต้องคิดแล้วว่า ไฮโลมันจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการไหลหรือเปล่านะครับ แต่ก็เป็นได้หมดนะครับผมนะออกได้ทุกหน้า โอ้โห นั่นแหละครับห้าห้าสองครับโอ้ย
สอง ห้า ห้า
โอ้โหโดนสองดอกติดครับพี่น้องอู้จุกเลยครับผมอู้ขี่หักในเลย <laughs> สี่หมื่นเก้าเอาละบัดนี้ โอ้ยเนาะ ทำไมน้องหมวยทำนี้กับเฮียเราเนี่ย เอาเฮียว่า ต่ำไป โอ้โหน้องหมวยเล่นครับตรงนี้น้องหมวยเล่นเกมครับ ตายแล้วนะครับผมนะ อือหือ โอ้คนลงต่ำกันเยอะนะครับผมตานี้ ไม่มีใครเต็งสูงเลยเห็นไหม ไม่มีใครเต็งเอ้ามีคนเต็งสูงอยู่ สองสองสองพัน โอ้โหห้าสามสองเอาขอฟื้นแน่เถอะโอ้ย
สอง สาม ห้า
เตะคว้างกระดวงพัว นี่แหละครับพี่น้องครับกินเราไปสองไม้ครับพี่น้อง กินเราไปสองไม้จุกๆครับพอเราได้กลับแค่ไม้เดียวนะครับผมกลับมาฟื้นเหมือนเดิมนะครับนี่คือเสน่ห์ของไฮโลไทย นะครับผมนะได้ก็ได้เยอะครับถ้าเสียก็เสียเลยนะ <laughs> เอายัดต่ำกันไปพี่น้อง เชื่อมั่นในต่ำนะครับผมอันนี้เฮียโจ้แทงต่ำอย่างเดียวเลยแล้วเนี่ย เอาไม้นี้ไม้สุดท้ายนะครับจะได้จะเสียก็เลือกนะครับผมนะขี้ข้านเลนแล้วโอ้ยนะครับเลนโดนแล้ว น้องหมวยบอกให้แตกกับบ่แตก ถ้าไม้นี้แตกก็คือจบ มาลุ้นกัน ว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้เปิดสี่ โอ้สิบแต้มสิบแต้มต่ำ
สอง สี่
ได้บ่น้อพี่น้องใหม่นี่
สี่
สักสองหมื่นโอ้โหได้พันเดียว เอาแปดหมื่นเก้าครับพี่น้องเอาซ้ำนี่ก็พอเนาะบ่อยากไปต่อแล้วครับผมกว่าเบิดดัก <laughs> ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ